พระพุทธศาสนาคืออะไร คำว่าพระพุทธศาสนาเป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้ง พระพุทธศาสนามิใช่พรหม เทวดา มนุษย์ ชาย หญิง พระภิกษุสามเณร ทั้งมิใช่สมมุติหรือบัญญัติ แต่พระพุทธศาสนาเป็นปรมัตถ์ หมายความว่า พุทธะ ผู้รู้ พุชติ แจ่มแจ้ง สันติ สงบเย็น รวมความก็คือ ผู้รู้แจ่มแจ้ง แทงตลอด สงบเย็น การทำบุญทำทาน การรักษาศีล หรือการปฏิบัติสมถภาวนา ยังไม่เรียกว่าเป็นพระพุทธศาสนา เพราะหากว่าการทำบุญทำทาน การรักษาศีล การปฏิบัติสมถะ เป็นพระพุทธศาสนาแล้ว คนในโลกนี้ก็ล้วนทำบุญทำทานกันทุกคน อเมริกันชนบริจาคทานแต่ละครั้งเป็นพันเป็นหมื่นดอลลาร์ ศีลก็มีกันอยู่ทุกคน อย่างน้อยก็ สองถึงสาม ข้อ สมถะหรือสมาธิก็มีการปฏิบัติกันอยู่ทั่วไป ถ้าเช่นนั้นแล้ว เขาเหล่านี้ก็ควรจะเรียกว่าเป็นพุทธศาสนิกชนด้วยเหมือนกัน ศาสนาหลักในโลกนี้ ได้แก่ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาซิกข์ ศาสนายูดายหรือศาสนายิว และศาสนาพุทธ ศาสนาโลกโดยสังเขปมีเท่านี้ แต่แยกออกเป็นนิกายย่อยอีกมากมาย บรรดาศาสนาเหล่านี้ ศาสนาที่นำมนุษย์ไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์ หรือในอาณาจักรพระเจ้า มีศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลามเป็นต้น ศาสนาที่นำมนุษย์ไปเกิดในพรหมโลก คือศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู แต่พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่นำมนุษย์ไปสู่พระนิพพาน สาเหตุที่ทำให้ผู้คนไปเกิดในเทวดาและมนุษย์ ก็คือการบำเพ็ญทานและการรักษาศีล ดังบาลีที่ว่า ทาเนนะ สีเลนะ กามสุขติงคัจฉติ หมายความว่า การปฏิบัติโดยเอาทานและศีลนำหน้า จะไปเกิดในกามาวจรภูมิทั้งเจ็ดภูมิ คือมนุษย์หนึ่งและเทวดาหกชั้น ส่วนการปฏิบัติโดยใช้สมาธินำหน้า จะไปเกิดในรูปประพรหมกับอรูปประพรหมทั้งสิบห้าชั้น ดังบาลีที่ว่า สมาธิยาปะนะรูปัง อรูปังคัจฉติ ส่วนการปฏิบัติโดยใช้ปัญญานำหน้า มีศีลและสมาธิคอยหนุนอยู่ข้างหลัง จะบรรลุถึงพระนิพพาน ดังบาลีที่ว่า ปัญญายะนิพพานังคัจฉติ อนึ่ง หากเป็นชาวพุทธโดยแท้จริงแล้ว ต้องบรรลุถึงพระนิพพาน พระพุทธเจ้าก็ทรงเป็นผู้รู้แจ้งแทงตลอดพระนิพพาน ถ้าหากว่าเราเป็นชาวพุทธ ก็หมายความว่าเราเป็นสาวกของผู้รู้แจ้งแทงตลอด รู้อะไร ก็คือรู้จักทุกข์ ในโลกที่เรียกว่าคุกตายเกิดนี้ มีแต่ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย แก่แล้วเจ็บ เจ็บแล้วตาย หรือเกิดแก่เจ็บตายหมุนเวียนอยู่ในวงจรทั้งสี่นี้ อย่างนี้แหละเรียกว่าเป็นทุกข์ เป็นสภาวะบัญญัติ ส่วนความเกิดขึ้นตั้งอยู่นี้ เป็นสภาวะปรมัตถ์ สภาวะสัจจะ คือรู้อย่างชัดเจนว่า สภาวะธรรมทั้งสองนี้เป็นทุกข์ แทงตลอดคืออะไร คือการแทงตลอดหรือรู้ชัดว่า ทุกข์นี้มาจากไหน มาจากอัตตทิฏฐิ เมื่อรู้แล้วก็วางเหตุแห่งทุกข์ เหตุทุกข์ก็คือทิฏฐิเจตสิกฝ่ายอกุศลนั่นเอง ในเริ่มแรก ทิฏฐิเจตสิกฝ่ายอกุศลนี้ มาทำหน้าที่เป็นกิเลส จากกิเลสมาทำหน้าที่เป็นตัณหา จากตัณหามาทำหน้าที่เป็นสมุทัย ซึ่งเป็นสาเหตุใหญ่ของความทุกข์นั่นเอง หากตัดอัตตาตกไปก็ไม่มีอะไรเป็นอัตตา กลายเป็นอนัตตาไป สิ่งเกิดขึ้นมาแทนที่ก็คือความสุข ที่เรียกว่าพระพุทธศาสนานั้น เรียกตามคำว่า รู้แจ้งแทงตลอดสงบเย็นนั่นเอง รู้อะไรก็คือรู้ทุกข์ แทงตลอดอะไรก็คือแทงตลอดในเรื่องการวางเหตุ คืออัตตาหรือตัวกู ใครผู้ใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทวดาหรือพรหม หากรู้และแทงตลอดโดยการวางเหตุแห่งทุกข์หรืออัตตาเสียได้ บุคคลผู้นั้นเรียกว่าชาวพุทธ มีบาลีว่าโสตาปัตติมัคคะอาจาระ ซึ่งกล่าวถึงเรื่องพระโสดาบัน คำว่าโสดาบัน มีความหมายว่า เดินหน้าไม่ถอยหลัง เดินไปข้างหน้า คือไปสวรรค์หรือพรหมโลก แล้วนิพพานในที่นั้น บางท่านไปนิพพานในรูปพรหม ไม่รวมอสัญญีพรหม บางท่านไปนิพพานในอรูปพรหม จึงกล่าวได้ว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการไปเกิดในสวรรค์ พรหม และการบรรลุนิพพานในที่สุด การที่จะบรรลุถึงพระนิพพานนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ยาก แต่ความยากอยู่ที่การที่จะได้เป็นชาวพุทธต่างหาก ขอให้ทำความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ให้ดี คือ หนึ่ง เรื่องพระพุทธศาสนา สอง เรื่องพระอริยะ สาม พระอริยะ ในสามเรื่องนี้ การที่จะเป็นพระอริยะเป็นเรื่องที่ไม่ยาก แต่เรื่องพระพุทธศาสนา และเรื่องพระอริยเจ้า ทั้งสองนี้แหละ เป็นเรื่องยาก เรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องปริยัติ คือการเรียน การฟัง การสอบถาม การท่องบน และการคิด ทั้งห้าประการนี้เรียกว่า อนุโมทญาณ คือการรู้ตามทฤษฎีแห่งรูปนาม หรือรู้ตามมรรควิธีแห่งอริยสัจสี่ ในประเด็นที่เป็นปรมัตถสภาวะ การเรียนรู้อย่างนี้เรียกว่าชาวพุทธชั้นรอง แต่พระพุทธศาสนาที่แท้จริงนั้นเป็นเรื่องการปฏิบัติ เพราะพระพุทธศาสนามีความหมายว่ารู้แจ้งแทงตลอดสงบเย็นนั่นเอง คำว่าสงบเย็นก็คือไม่มีความตายอีก เมื่อไม่มีตายก็ไม่มีเกิด เมื่อไม่มีเกิดก็ไม่มีแก่ จึงหลุดพ้นไปจากเหตุแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย ที่ว่ารู้แจ้งแทงตลอดสงบเย็นนั้น หมายถึงการรู้แจ้งแทงตลอดว่า หนึ่ง การตายเกิดเรียกว่าทุกข์ สอง เหตุแห่งการตายเกิดเรียกว่าสมุทัย สาม การเห็นทุกข์หรือการตายเกิดนั้น อริยมรรคองค์ที่หนึ่งเป็นผู้เห็น เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้อง สี่ การวางเหตุแห่งทุกข์หรือเหตุแห่งการตายเกิดได้นั้น อริยมรรคองค์ที่สองเป็นผู้พิจารณาวาง เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ หรือพิจารณาถูกต้อง ห้า การที่เหตุแห่งทุกข์หรือการตายเกิดได้ดับสิ้นไปนั้น เรียกว่า กิเลสนิโรธ หรือดับกิเลส หก การที่ขันธทุกข์ได้ดับสิ้นไปนั้น เรียกว่าขันธนิโรธ หรือดับขันธ์ การที่จะเป็นชาวพุทธ คือก้าวสู่ความเป็นพระอริยเจ้าในขั้นพระโสดาบันเป็นต้นได้นั้น ต้องอาศัยคุณสมบัติแปดประการคือ หนึ่ง ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ไม่มีอันตรายห้าประเภท ได้แก่ กรรมันตราย หรือทำผิดอนันตริยกรรมห้า วิปากันตราย หรือความเกิดมาเป็นคนพิกลพิการแต่กำเนิด อริยุปวาทันตราย หรือการว่าร้ายพระอริยเจ้า อนาติกมันตราย หรือการต้องอาบัติสังฆาทิเศษ หรือปาราชิกของพระภิกษุ อธิฐานันตราย หรือการอธิษฐานเพื่อไปเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตรเป็นต้น สอง ได้พบพระพุทธศาสนา สาม ได้อยู่ใกล้พระอริยเจ้า สี่ ได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติหรือธรรมะจากพระอริยเจ้า ห้า ได้มนสิการถึงข้อวัดปฏิบัติหรือธรรมะนั้น หก ได้มีความศรัทธาเชื่อถือ เจ็ด ได้ปฏิบัติตามมัชฌิมาปฏิปทาโดยใช้ปัญญานำหน้า แปด ปฏิบัติด้วยความพยายามที่ว่า แม้เลือดเนื้อกระดูกและเส้นเอ็นจะแตกไปก็ตามที หากไม่บรรลุธรรมจะไม่ยอมถอย ไม่หวนคืนสู่บ้าน ดังเช่นพระบรมศาสดาได้อธิษฐานว่า หากไม่บรรลุธรรมจะไม่กลับกรุงกบิลพัสดุ์ คือหากไม่ตรัสรู้ธรรมแล้วจะไม่ละความเพียร ชาวพุทธทั่วไปที่เรียกว่าปกติสาวก ผู้มีคุณสมบัติครบทั้งแปดประการนี้ ต้องเข้าถึงพระนิพพานได้อย่างแน่นอน คุณสมบัติทั้งแปดประการนี้ เป็นองค์แห่งพระพุทธศาสนาที่ว่าด้วยเรื่องพระอริยเจ้า พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ ทรงมีพระกรุณาคุณเพื่อที่จะปรับฐานะความดีของผู้คนให้สูงขึ้น คือทรงโปรดมนุษย์ให้เป็นเทวดา ทรงโปรดเทวดาให้เป็นพรหม มิใช่เพื่อให้ทุกคนบรรลุถึงพระนิพพานแต่เพียงประการเดียวเท่านั้น ขอให้ทุกท่านเข้าใจอย่างนี้ว่า ชาวพุทธนั้นเป็นบุคคลสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ มีความคิดพิจารณาถูกต้อง เห็นอะไรก็คือเห็นความทุกข์ คิดพิจารณาอะไร ก็คือคิดพิจารณาโดยวางเหตุแห่งความทุกข์เสียได้